รู้ว่าเวทีหมอลำตอนที่เราอยู่เป็นผู้ชมอ่ะมันไม่สูงนะแต่พอขึ้นมาแล้วมันสูงมากยิ่งอยู่ตรงโน้นนะมันสูงมากเลยนะครับสูงมากเลยนะ ยังเดินไปไม่ได้เพราะมันถ่ายรูปกันอยู่ <laughs> แม่นกกำลังถ่ายรูปอยู่ นั่นแหละพระเอกดาวรุ่ง พระเอกสาวดาวรุ่ง วันนี้เป็นไงบ้างครับแม่ วันนี้เป็นไงบ้างครับ
อ่ามื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งเวทีเพื่อปรับสเต็ปเวทีแล้วก็
ครับ
ปรับ ฉาก
อืม
ใหม่
ตอนแรกอ่ะ ตั้งใจไว้ว่า จะเอาลิฟต์เอาไฮดรอลิกอะแค่จุดเดียว
อ่ะ งงแล้วงงแล้ว
<laughs> แม่ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
พอขึ้นมาดูแล้วเราอยากได้สามตัว
ฮะ สามตัวเลยบอก อันนี้
ได้ปะครับแม่
อันนี้เรื่องจริงนะ คือถามว่าได้ได้ไหมอ่ะแต่มันแบบเซอร์ไพรส์มาก
อยากเอาลิฟต์สักสามตัว
อ่ะ
แต่ไม่บอกว่าตรงไหนบ้างนะ
นาน
ไม่บอกว่าตรงไหนบ้างจะเอาสามตัว
เออ
เออบอกบอกพ่อพลไปเรียบร้อยแล้วว่าจะเอาสามตัว
โอ้
ตอนแรกจะเอาตัวเดียว
อันนี้แม่เพิ่งหูได้นี่
เออแต่
ฮะ
แต่พี่มาร์กอะพี่มาร์คเขาไม่ได้ขึ้นลิฟต์นะเขาต้องโหนมาเขาเป็นลิง
ขึ้น <laughs> อ่ะจิ๊บปอมจิ๊บปอม
ลูกซ้ายเป็นลิงลูกซ้ายเป็นลิง
ต้องออกจากควยนั่นแหละ
ปึ๊บอ่า ตั้งใจไว้ว่าปีนี้ฤดูกาลนี้จะมีลิฟต์อย่างน้อยสาม ลิฟต์สามแต่ไม่บอกว่าตรงไหนบ้างนะครับ
โอ้
และ ฉากปีนี้ที่ทุกคนจะได้เห็น จะเป็น ครั้งแรกของเสียงอีสาน นั่นป่ะครับแม่
ครั้งแรกเสียงอีสานแล้วก็ครั้งแรกของแม่ยังบ่ทันได้เห็นเลย
<laughs>
<laughs> สับขาหลอกเราไง วันนั้นน่ะบอกว่า
ถ้าถ้าถ้าช่วงเนี้ยเห็นแม่เดินไม่ปกติไม่ต้องตกใจแม่ถึงซับขาหลอก
เออ อันนี้จริงหรือเปล่าบอกว่าไม่ใช่นะแม่เปลี่ยนใหม่อีกแล้วอะไรอ่ะ โหเปลี่ยนใหม่อีกแล้ว
เอางี้ confirm ให้ดีกว่า
เนี่ย
ไม่ได้สับ
ไม่ได้สับแต่อาจทำใหม่หรือเปลี่ยนอย่างนี้ไง
เออไม่ได้สับนะแต่บทให้ละเอียดไปเลย
โอ้
<laughs> ก็ปีนี้เราจะได้เห็นฉากใหม่ เราจะได้เห็นฉากใหม่ที่ ใหม่แบบใหม่มากสำหรับเสียงอีสาน นะครับแล้วก็ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ก็เห็นนะการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนมาโดยตลอดนะแม่หนึ่งเดือนที่ผ่านมา
เปลี่ยน ใช่
หนึ่งเดือนที่ผ่านมานี้เห็นอะไรบางหลายๆอย่างใหม่ในเสียงอีสานเยอะ จะได้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆและจะสนุกขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นใครอยากสนุกไปด้วยกันต้องติดตามเพจหมอลำคณะเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร Official นะครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวขึ้นพาขึ้นไปดูข้างบนอันนี้หน้าไม้ที่เราเห็นที่เป็นไม้อัดใดๆต่างๆที่เปลี่ยนใหม่หมดนะ
เปลี่ยนใหม่ค่ะ
เพราะว่าอะไรอันนี้เราใช้มาหนึ่งฤดูกาลแล้วมันเริ่มเปื่อยแล้ว
ค่ะ
คำแม่นเขานี่มาไว้หนึ่งบ่ได้แล้วเด้มันบูดนะครับมันโดนมันโดนเราต้องเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่
อันนี้เปลี่ยนใหม่หมดนะ เปลี่ยนใหม่หมดเพราะว่าฉากเราใหม่ใดๆเราใหม่หมดทีนี้ถ้าสมมติอันนี้มันมาแล้วมันจะไม่ match กันเพราะเราต้องการให้มันดูสวยดู clean ไปด้วยกันหมดนะครับ ปั๊บ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่หมดนะ
เปลี่ยนใหม่หมด
สเต็ปใดๆต่างๆทั้งหมดนี้เปลี่ยน ทีเนี้ย อาจารย์เชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ต้องถามว่าแบบเปลี่ยนแบบไหนอ่าตรงนั้นสูงขึ้นไหมตรงนี้กว้างขึ้นหรือเปล่าเอางี้ ฟังเสียง เอฟ ซี แล้วเอาไปทำการบ้านเพราะฉะนั้น
ยังพูดไม่ได้
เพราะฉะนั้นยังพูดไม่ได้
<laughs> ยังพูดไม่ได้อยากพูดมากเลย
บอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้ไม่ได้บอกไม่ได้
อยากเว้าหลายอยากเว้าหลาย มันมันก็มีแบบว่า โมเมนต์ที่ แม่อยากขอว่าต้องทำยังไง อาจารย์บอกว่าก็ให้ได้อยู่แต่ไม่ให้แม่พูด อะไรเนี่ย
ตอนแรกอะขึ้นมาบนสเต็ปเนี้ยรู้สึกว่ามันสูงยืนไปยืนมามันคือเป็นว่าสูงปานใดที่แม่
อ่า มันสิเอาขึ้นสูงกว่านี้ติ
บ่ปาก
<laughs> โอ๊ยอ้าว
โอ้ปากบ่ปากบ่ปาก
เราพลาดแล้ว
เออเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูเวทีภาพรวมทั้งหมดนะครับแล้วก็พ่อพลเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการปรับเปลี่ยน ให้ตามที่เราต้องการ
ค่ะ
อืมเพื่อให้เกิดมิติใหม่แห่งเสียงอีสานให้สมกับคำว่าก้าวล้ำตลอดกาล ของเสียงอีสานนั่นเองนะ แต่ว่าจุดหนึ่งอะคอมเมนต์ไปแล้วมันจะมีบันไดตรงเนี้ย กลัว มันเอียงมันชันเห็นไหมสเต็ปแรกอะอุ้ยนะสเต็ปแรกมันกลัวว่าเด็กขึ้นเวทีแล้วเขาจะลื่นตก
ค่ะ
อันตรายก็เลย
ต้องปรับใหม่ค่ะ
อันนี้ต้องปรับใหม่ข้างล่างก็เป็นเหมือนกัน กลัวเด็กน้อยขึ้นมาเต้นแดนเซอร์ศิลปินขึ้นมาแล้วเขา ไอ้นี่มันลื่นเพราะว่าหาทั้งที่เขาไปแสดงมันก็มีฝ่ามีฝนมันสีเมินมันสีอย่างเนาะแม่เนาะ
ก็ save ความปลอดภัยให้น้องค่ะ
ใช่ เด็กๆในบ้านเราต้องปลอดภัย
คือ เมื่อเมื่อก่อนเนี้ย เราเราไม่ได้มาดูขนาดนี้เพราะว่าแม่ไม่ขึ้นตรงกลางแล้วแม่ไม่ขึ้นตรงกลางแม่เคยตกเวที แม่เคยตกเวทีจึงขออ่าขอครูว่าแม่ไม่เดินบล็อกกับหางเครื่องนะไม่ขึ้นตรงนี้แต่แม่ขอเดินแบบสบายๆข้างๆ
อ๋อ ครับ
ค่ะแต่อาจารย์มาเบิ่งเลยแล้วอาจารย์บอกว่านั่นไม่ได้หมายความว่าต้อง save แค่ศิลปิน
ถูกครับ
น้องหางเครื่องก็คือนักแสดงก็ต้อง save น้องนำ
แดนเซอร์เราใช่ ทุกคนสำคัญหมด
ค่ะทุกคนสำคัญเบิด
ตอนนี้ก็ มีการปรับเปลี่ยนนะนี่ แต่ไม่บอก
แต่ไม่บอก
เดี๋ยวรอดูทีเดียวจะได้สนุกทีเดียว
แม่นกก็ไว้ถักค่ะอย่างเดียวล่ะค่ะเพราะว่าเว่าไปหลายเพิ่นกะสีว่าอ้าวแม่ ไหนบอกว่าไม่หลุดอย่างเงี้ยไง
อืม
<laughs>
เขากำลังจกตากันอยู่ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นกำลังจกตาเรื่องสเต็ปกันอยู่ว่าจะขยายตรงไหนเพิ่ม
ค่ะ
up ตรงไหน down ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยกำลังคุยกันอยู่
ทุกคนจกตากันแต่ก็จะมาขมวดและสรุป
ก็จะมา brainstorm กันใช่
จบ ที่อาจารย์
ใช่
จะสรุปว่าเอาอย่าง
ว่าแบบไหนยังไงบ้าง
ว่าแบบไหน
แต่แมทธิวเขาเป็นสายดูหมอลำอยู่แล้วไง เขาเป็นสายเขาเป็น spy ทำหน้าที่ spy มาหลายสิบปีในการดูหมอลำมัน
แต่ปีนี้บอกว่าจะเป็นพระเอกนะ
ปีนี้เป็นพระเอกเหรอครับ
สร้างสุดเพชรแล้วค่ะ
งั้น
เอาละไม่หลุดไปอีกแล้วเรื่องนึง
อืมพระเอกสาวดาวรุ่ง
<laughs> หลุดหลุดหลุด พระเอกสาวดาวรุ่ง อะไรยังไง
<laughs>
อ่ะยังไงยังไงยังไง พระเอกสาวดาวรุ่งยังไง
นี่ บอสแป้งบอสเอ็มก็อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ช่วยกันดูงาน นี่มาชมด้วยกันแต่ยังไม่ให้ปากปากแม่งบ่ได้ โอเคงั้นรอติดตามกันนะครับว่าเวทีเสียงอีสานฉากแสงสีเสียงเราจะเป็นยังไงแต่ว่า ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบเหมือนเราหรือเปล่าแต่สิ่งหนึ่งที่แฟนคลับทุกคน จะได้เห็นคือความตั้งใจของอาจารย์และคุณแม่นกน้อยอุไรพรว่าปีนี้เราจะทำออกมาให้ดี